พาดหัวข่าววันนี้ บัตรคนจนแก้ได้ไม่ยุ่งยากเพื่อเตรียมรับเงินเยียวยา สามพัน บาทครับ กับสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดี วันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีนะครับ ใครลืมรหัสบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กรมบัญชีกลางแนะวิธีแก้ไขง่ายๆที่เครื่อง เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยทุกแห่งเพื่อเตรียมรอรับเงินเยียวยา สามพัน บาท จากกรณีวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกสาม ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.ได้อนุมัติ สี่ โครงการช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยแก่ประชาชนกลุ่มต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพรก.เงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาท เพื่อแก้ปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยหนึ่งในนั้นคือโครงการช่วยเหลือผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าในปัจจุบันพบว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จำนวนมากจำรหัส เอ ที เอ็ม พิน หก หลักของตนเองไม่ได้ทำให้ไม่สามารถถอนเงินสดที่เครื่อง เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทย ซึ่งเป็นเงินช่วยเหลือในการดำรงชีพจากรัฐบาลได้ ทั้งนี้กรมบัญชีกลางจึงให้ธนาคารกรุงไทยดำเนินการพัฒนาเพิ่มช่องทางการกำหนดรหัส เอ ที เอ็ม ใหม่เพิ่มเติมเพื่อให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐลืมรหัสสามารถถอนเงินสดจากเครื่อง เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยได้ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จำรหัส เอ ที เอ็ม พิน หก หลักของตนเองไม่ได้สามารถกำหนดรหัสใหม่เพิ่มเติมด้วยตัวเองที่เครื่อง เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยทุกแห่ง โดยปฏิบัติตามขั้นตอนที่กรุงไทยกำหนด ซึ่งธนาคารกรุงไทยได้อำนวยความสะดวกโดยแจ้งรายละเอียดไว้ด้านข้างเครื่อง เอ ที เอ็ม ทุกเครื่องเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามกรณีที่เครื่อง เอ ที เอ็ม แจ้งว่าไม่มีหมายเลขโทรศัพท์ในฐานข้อมูล รูปแบบหมายเลขโทรศัพท์ไม่ถูกต้อง หรือหมายเลขโทรศัพท์ซ้ำกันในระบบจะไม่สามารถดำเนินการผ่านเครื่อง เอ ที เอ็ม ได้ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐติดต่อที่สาขาของธนาคารกรุงไทย เพื่อขอเปลี่ยนแปลงหมายเลขโทรศัพท์โดยเตรียมบัตรประชาชนและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นหลักฐานประกอบในการดำเนินการดังกล่าว ขอขอบคุณแหล่งข่าวไทยรัฐออนไลน์ครับ